ผมเจอพี่เป้หัวฟ้านะครับ ในคลิปเนี้ย ในคลิปโปรโมทช่องผม ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช่ตัวจริงเปล่า เนี่ยนะโปรโมทให้บ้างสิ ผมก็เลยตอบไปว่า ใช่ตัวจริงเปล่า ไม่ใช่ผมประจานนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่ตัวจริงไหม ผู้ติดตามศูนย์วิดีโอ5โอ้โหไอ้เหี้ย ชัดเจนไอ้สัตว์ เดี๋ยวดูคำอธิบายมันดิ โอ้โห คล้ายกูมาก นี่มันก๊อปของกูไปนี่หว่า เดี๋ยวเฮ้ย มันใช่เปล่าวะ เดี๋ยวผมขอดูดีๆก่อน เฮ้ย มันก๊อปคำอธิบายกูเปล่า เดี๋ยว เฮ้ย เนี่ย ไอ้เหี้ยใช่เลย ใช่เลย แล้วเรามาเปรียบเทียบกับผมนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบของผมนะครับ นี่ คล้ายกันมากเลยทุกคนดูดีๆนะครับมา เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ย ผมว่าไอเนี่ยตัวปลอมไอ้เหี้ยแม่งตัวปลอม เหี้ยขี้ ไอ้เหี้ยตัวปลอมครับทุกคน ผมมาปะเชี่ย มัน เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันโอ้โห นี่คลิปพี่เป้ เฮ้ยมันก๊อปคลิปพี่เป้มันด้านๆเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
เล่นแมปอะไรวะเนี่ย
สันดานมากสัตว์ ปกติแต่ละคลิปมัน1 ปีที่แล้วไม่ใช่อันนี้มัน1 วันที่แล้ว28มันก็ละ4 นาทีแล้วไอ้เหี้ย ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์ช่องมันไว้ข้างล่างนะครับฝากไป เม้นด่ามันนะครับไอ้เหี้ยมันคือแบบ หน้าด้านเกินอ่ะ ก๊อปคลิปพี่เป้อะตั้ง5 คลิปอ่ะ แม่ง คือมันไม่ได้ก๊อปคลิปอย่างเดียวมันปลอมเป็นพี่เป้ด้วยแม่งโคตรสว่างเลยไอ้เหี้ย เคถ้าพี่เป้ยังอยู่นะกูบอกแน่ไอ้ส้นตีน บล็อกแม่งเลย ไอ้เหี้ย